เตรียมใช้เน็ตฟรี กระทรวงดิจิทัล แจกฟรีเน็ตบ้านความเร็ว หนึ่งร้อย เม็ก สาม เดือน แถมติดตั้งให้ถึงบ้าน เดี๋ยวเราไปเช็คกันได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้ แปด พฤษภาคมนะครับมากันด้วยเรื่องแจกฟรีเน็ตบ้าน สาม เดือนเตรียมใช้เน็ตฟรีกระทรวงดิจิทัลแจกฟรีเน็ตบ้านความเร็ว หนึ่งร้อย เม็ก สาม เดือนแถมติดตั้งให้ถึงบ้านโอ้โห ได้เน็ตฟรีตั้ง หนึ่งร้อย เม็กแถมติดตั้งใช้ฟรีถึง สาม เดือนโอ้โหบ้านเอกใช้แค่ ห้าสิบ เมกเองนะครับเนี่ย อันนี้แถม ติดตั้งให้ด้วยแล้วใช้เน็ตได้ตั้ง หนึ่งร้อย เมกโอ้โหถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับก็มีผู้สื่อข่าวได้รายงานออกมานะครับว่า คุณพุทธิพงษ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี เอส นะครับเปิดเผยว่าได้ร่วมกับบริษัทกสท โครคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ แคท นะครับและบริษัท ที โอ ที จำกัดสนับสนุนบริการอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ประจำ ที่ฟลิกบรอดแบนด์แพ็กเกจเน็ตอยู่บ้านความเร็ว หนึ่งร้อยทับห้าสิบ เมกนะครับดาวน์โหลด หนึ่งร้อย อัปโหลด ห้าสิบ นะครับเมกะบิตต่อวินาทีนะครับสำหรับประชาชนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านโดยจะติดตั้งให้และบริการให้กับประชาชนฟรีๆไปเลยเป็นระยะเวลาถึง สาม เดือนนะครับกระทรวงดิจิทัลคาดว่าวิกฤตโควิดนี้จะส่งผลกระทบอีกระยะหนึ่งโดยประชาชนที่ยังคงอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องการสนับสนุนอินเทอร์เน็ตบ้านจึงมีความจำเป็นโดยนอกเหนือจากรองรับการทำงานที่บ้านแล้วยังรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษา จำนวนมากที่ยังไม่สามารถเรียนตามปกติและจะต้องเรียนแบบออนไลน์เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นฐานวิถีชีวิตแบบใหม่นะครับ หรือความปกติใหม่ที่เราพูดกันมามากแล้วว่า New Normal ทำให้ความต้องการอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตบ้าน โครงการนี้จึงจำเป็น ถ้าในอนาคตสถานการณ์ยังมีความจำเป็น ก็น่าจะต้องมีมาตรการที่เหมาะสมออกมาช่วยเหลือกับประชาชน โครงการนี้จะสนับสนุนใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวันของประชาชนในการติดต่อสื่อสาร การเรียนและการทำงานผ่านช่องทางออนไลน์อย่างต่อเนื่องในช่วงเวลา สาม เดือนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้ง หนึ่งมาตรการของรัฐบาลเพื่อสนับสนุนอำนวยความสะดวกและลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด โดยสอดคล้องกับการขยายและบังคับใช้พรกฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ อย่างไรก็ตามนะครับ แพ็กเกจเน็ตอยู่บ้านความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยทับห้าสิบ เมกะบิตต่อวินาที ระยะเวลาสัญญาใช้บริการ สิบสอง เดือน เตรียมรองรับประชาชนในระยะแรก หนึ่งแสน ราย แต่จะเปิดให้ประชาชนใช้งานฟรี สาม เดือน โดยฟรีค่าใช้จ่ายแรกเข้าและค่าติดตั้งทั่วประเทศ หลังจาก สาม เดือนไปแล้วอีก เก้า เดือนจะใช้บริการ ในอัตรา สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถ รับสิทธิ์แพ็กเกจดังกล่าวได้ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สำนักงานบริการลูกค้าของ แคท และก็ ที โอ ที นะครับ หรือช่องทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ Sinternet นะครับ by Cat นะครับ หรือ Facebook นะครับ Sinternet by Cat และ ที โอ ที นะครับ หรือติดต่อสอบถามได้ที่ Cat Call Center หนึ่งสามสองสอง นะครับ หรือ ที โอ ที Call Center หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งในวันที่ สิบ นี้นะครับ ก็จะมีการเปิดเริ่มลงทะเบียนนะครับ ในวันแรกนะครับ ก็ไปติดต่อที่ แคท กับ ที โอ ที ใกล้ๆบ้านท่านได้เลยนะครับ ท่านก็จะได้รับเน็ตฟรีใช้เน็ตบ้านฟรีเลย สาม เดือนกันไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับข่าวนี้ก็เป็นข่าวสารสาระความรู้ดีๆที่นายเอกได้นำมาฝากกับทุกท่านกันในวันนี้นะครับ ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ และข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานออกมาว่าจากกรณีที่รัฐบาลเนี่ยได้เปิดมาตรการช่วยเหลือเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ให้ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจำนวน สาม เดือนนั้น ก็จะมีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้เองนะครับ ทางด้านนายลวรณแสงสนิทนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวว่าประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน โดยคลิกคำว่าตรวจสอบสถานะปุ่มสีเทา ซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและรวดเร็วที่สุดเนื่องจากการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายและลดการเผชิญความเสี่ยง โดยหน้าจอจะแสดงผลเป็นสถานะต่างๆ ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ก็จะมีข้อความดังกล่าวขึ้นมาดังต่อไปนี้ หากขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ หมายความว่าได้รับสิทธิ์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ รอการโอนเงินเท่านั้น หากขึ้นข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด หมายความว่าได้รับสิทธิ์โปรดรอรับการโอนเงินเข้าบัญชี หรือพร้อมเพย์ได้นะครับ อันนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถานะถัดไปนะครับ ก็ถ้ามีข้อความขึ้นมาว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม หมายความว่า โปรดรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับ หากขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ หมายความว่าโปรดรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ และจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ หากขึ้นข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์ หมายความว่าไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ ปุ่มสีม่วงนะครับ อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังได้กำหนดนะครับ วันปิดรับยื่นการทบทวนสิทธิ์เนี่ยในวันอังคารที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับ ขณะที่ตอนนี้ยังไม่มีนโยบายเปิดให้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่นะครับ แต่มีประชาชนกลุ่มหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้มีเยอะมากพอสมควรนะครับ คือยังไม่ถูกส่งชื่อเข้ามาในระบบเราไม่ทิ้งกัน เนื่องจากถูกตัดสิทธิ์ไปตั้งแต่แรกเลยนะครับ กลุ่มนี้ก็เยอะเหมือนกันเป็นล้านคนนะครับ ดังนั้นกลุ่มนี้กระทรวงการคลังเตรียมที่จะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จตั้งแต่ต้นคือคนที่กรอกข้อมูลทุกอย่างในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน แล้วข้อมูลผิดพลาดตั้งแต่ต้น เช่นนามสกุลสะกดผิด หรือใส่คำนำหน้าชื่อตอนกรอกข้อมูลเป็นต้น แล้วถูกตัดสิทธิ์ตั้งแต่ตอนลงทะเบียนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่ายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการการคัดกรองตั้งแต่แรกเลยนะครับ ซึ่งมีจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เยอะมากๆเลย และขณะนี้ทางกระทรวงการคลังเนี่ยรับทราบถึงปัญหานี้แล้ว เตรียมที่จะนำมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีการผิดพลาดเนี่ยในขั้นตอนไหนอย่างไร แล้วทางเราเนี่ยจะช่วยดูแลช่วยเหลือนะครับ ท่านได้อย่างไรถึงจะเหมาะสมที่สุด และยังย้ำอีกนะครับว่าไม่ได้เป็นการเปิดสิทธิ์ให้คนกลุ่มใหม่ แต่เป็นการทบทวนสิทธิ์ให้กลุ่มคนที่คาดว่าจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทตั้งแต่ตอนแรก แต่เกิดข้อผิดพลาดเรื่องเอกสาร เนื่องจากอาจไม่มีความชำนาญเรื่อง ไอ ที สำหรับกลุ่มที่มีปัญหาลงทะเบียนไม่สำเร็จในรอบแรก ทางกระทรวงการคลังจะเร่งแก้ปัญหา หาทางช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ มันมีหลายกรณีนะครับ อย่างเช่น ขึ้นบอกว่า ไม่พบข้อมูลเลขเลขบัตรประชาชนอย่างเนี้ยนะครับ และบางคนกรอกเลขหลังบัตรไม่ถูกต้อง หรือกรอกถูกแล้ว ระบบมันก็บอกว่า ท่านไม่มีข้อมูลในระบบตรงนี้นะครับ ก็ท่านลวรณก็ได้เล็งเห็นปัญหาตรงนี้แล้วนะครับ ก็จากที่เรียนให้ทราบไปในข้างต้นนะครับ ที่ผมเรียนให้ทุกท่านทราบในข้างต้นเนี่ยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าตรงนี้กระทรวงการคลังไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับสำหรับในเรื่องของ กลุ่มคนตรงนี้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่ไปยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับที่ กระทรวงการคลังแล้วนะครับ แล้วก็หลายท่านก็บอกว่าไม่เอาแล้วนะครับ บางทีมันกรอกผิดอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่ก็กรอกไม่ได้สักที ซึ่งตรงนี้นะครับ เตรียมตัวได้เลยสำหรับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะมีการช่วยเหลืออย่างไรนั้น ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับกระทรวงการคลังในเรื่องมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทตรงนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับ ขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับ ใครที่รอการเปลี่ยนสถานะรอเงินเข้าบัญชีก็ขอให้ได้เงินเข้าบัญชีกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ